เตย โอ้โหดูครับเริ่มเกมมาในครึ่งเวลาหลังถือว่า โอ้โหมีการเปลี่ยนตัวแล้วครับสำหรับรัชดาภิเษกสิบสี่ครับ เอาส่วนทางด้านเต็งบ๊วยเนี่ยก็ยัง ยืนยันจะใช้ผู้เล่นในชุด เจ็ดผู้เล่นตัวจริงในครึ่งแรกครับเตยจับเข้าขวาแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับเจ้าของดาวซันโวในซีซั่นที่แล้วเต้ย ในครึ่งเวลาแรกมีโอกาสไปหลายครั้งครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้จับสวยเหลือเกินครับจับด้วยขวาแต่งแล้ว หมุนตัวยิงเรียบร้อยครับเอาไปประตูขึ้นนำของเต็งบ๊วยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เริ่มเกมมาไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วตอนนี้เป็นเต็งบ๊วยที่ขึ้นนำไปก่อนแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเต้ยครับ โอ้โหถือว่า วันนี้ รัชดาภิเษกสิบสี่แม่ในครึ่งเวลาแรกเล่นได้ดีเหลือเกินครับเริ่มเกมมาในครึ่งหลังเนี่ยเสียสมาธิแค่นิดเดียว อย่างที่บอกครับในครึ่งเวลาแรกเนี่ยทางด้านรัชดาภิเษกสิบสี่มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งแล้วที่จะทำประตูขึ้นนำครับ แต่ว่าทำไม่ได้สักทีแม่ดู มาในครึ่งเวลาหลังเนี่ยเริ่มไม่ถึงหนึ่งนาทีก็กลายเป็นฝ่ายตกตามหลังไปแล้ว น้องโอ้โหทิ้งบอลยาวมาก็ไม่แม่นครับ ทิ้งยาวมาลูกนี้ก็โอ้โหพยายามจะไปเก็บบอลแต่ว่าบอลน่าจะออกข้างไปก่อนครับ ทุ่มยาวมาจังหวะนี้โอ้โหดูครับรัชดาภิเษกสิบสี่ โอ้ยังเสียบอลให้กับเต็งบ๊วยตู่ เลี้ยงล้อเส้นมาแล้วจ่ายทะลุช่องเอาเต้ยโอ้เป็นเต้นกันเมื่อสักครู่บอลมาข้างหลังครับแล้วจังหวะนี้โดนแขนเต็มๆครับ ผู้ตัดสินยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแม่ มาเสียลูกฟรีคิกครับ โอ้โหโอวิ่งมาขอเลยครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับมาขอลองสองหน่อยครับแม่ในครึ่งเวลาแรกเล่นดีแต่ว่าทำสกอร์ไม่ได้ครับโอ แล้วมาฟรีคิกลูกนี้ครับ กำแพงสองคนครับโอโออยู่ที่บอลแล้ว วิ่งมา ปั่นลูกนี้โอ้โห พยายามจะปั่นอ้อมกำแพงแต่ว่า กลายเป็นยิงหลุดออกไปเยอะเลยครับ เพชรหม่งตั้งมาตู่ โอ้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชรเคาะสั้นๆลูกนี้โอ้โหไม่สั้นครับแม็กต้องวิ่งหน้าตั้งเลยครับ โอ้ โหจังหวะนี้จับบอลยาวแต่ยังเก็บได้ครับย้อนกลับมา เพชร เต้ยแล้วโอ้โหเต้ยดูว่าความเร็วจังหวะนี้หลบเข้าซ้ายแล้วไหลมาซ้ายถูกเต้ยโอ้โหยังไงยกไปทางขวาแม่ลูกนี้รู้เลยครับเพื่อนต้องเติมขึ้นมาทางขวาแน่นอนครับ โอ้ให้ตามสัญชาตญาณเลยจังหวะนี้แต่ว่ายังไม่ตรงครับแม่แรงไปนิดเดียวเท่านั้นครับ การเปลี่ยนตัวเนี่ยต้องแจ้งผู้ตัดสินนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังครับแม่ จะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าต้องแจ้งผู้ตัดสินเท่านั้นครับแจ้งผู้ตัดสินครับการเปลี่ยนตัวเนี่ยไปแจ้งผู้ตัดสินไว้ก่อนครับ แล้วเมื่อลูกตายเนี่ยเดี๋ยวผู้ตัดสินให้สัญญาณก็จะมีการเปลี่ยนตัวทันทีครับ สนับแข้งด้วยครับ ถุงเท้ายาวกับสนับแข้งครับแม่ต้องมีครับตอนนี้ถือว่าเป็นกฎที่เราฟิกเลยครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเนี่ยถุงเท้ายาวกับสนับแข้งเนี่ยเราไม่อนุญาตให้ลงในสนามครับ หรือถ้าลงมาก็อาจจะโดนใบเหลืองทันทีครับเพราะฉะนั้นต้องระวังครับ เอาเรามาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของทางด้านรัชดาภิเษกสิบสี่ครับ ถือว่าตอนนี้ก็ยังไม่เสียหายครับแม่ตามหลังอยู่แค่ประตูเดียวครับโอกาสพวกเขาก็มีครับ เนี่ยเรายิงลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ เต็งบ๊วยก็ต้องพยายามเดินหน้าบุกต่อนอกจากชัยชนะที่พวกเขาต้องการแล้วเนี่ย เรื่องลูกได้เสียก็ยัง เป็นรองทางด้านปอพิมลมาศอยู่ครับเมื่อสักครู่เนี่ยเอาชนะไปได้ถึงเก้าประตูต่อศูนย์แล้วตอนนี้ เต็งบ๊วยสามแต้มอย่างเดียวไม่พอแล้ว เดี๋ยวย้อนกลับมาโอยิงฉลับแล้วก็บอลสุดท้ายออกหลังได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ จะได้บุกกดดันต่อบ้างครับสำหรับเต็งบ๊วย เตะมุมเต้ยไปเล่นเองเลยครับจัดมาเอาแล้วหน้าจังหวะนี้ ยังเป็นรัชดาภิเษกสิบสี่ครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายแต่บอลยาวออกข้างไปเองครับ เป็นลูกทุ่มของเต็งบ๊วยทางซ้ายครับแล้วทุ่มเร็วเลยครับย้อนกลับมาเพชร แม็ก โอ้โหจะหมุนลูกนี้ก็ยังไม่ได้ครับแม็ก แต่ยังเป็นลูกทุ่มของเต็งบ๊วยครับพอสั้นๆครับแม็กโอ แล้วก็ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชร โอ้ มองขึ้นหน้าแล้วจ่ายยัดมาแม่ดูครับต้องเล่นด้วยความแน่นอนครับสำหรับเต็งบ๊วยเพชร แม็ก ยัดมาโอแต่งเข้าขวาแล้วลูกนี้ดูครับ ขอกลับมาเพชรโอ้โหเนี่ยหลังกองหลังไม่มีใครเลยครับเต็งบ๊วยเนี่ยดันกันขึ้นมาหมดครับ พอสั้นๆแม็กยัดมาตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านครับแต่ว่ายังบอลยังไม่พ้นสไลด์ครับ โอ้โหแล้วแม่แม็กพยายามจะกระดกกลับหลังมาให้เพื่อนก็ไม่ตรงนี่ครับจังหวะนี้น่าจะออกข้างไปก่อนครับ เพราะลูกนี้ไม่ดีครับแล้วจังหวะนี้เต้ย ทางขวามีเพื่อนประคองอยู่อ้าวแล้วจังหวะสองกรรมการให้แฮนด์บอลครับโอ้จังหวะเตะไปติดแขนผู้เล่นของทางด้าน รัชดาภิเษกครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับ การเปลี่ยนตัวเนี่ยต้องแจ้งผู้ตัดสินเท่านั้นครับหรือ ส่งสัญญาณมาที่ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมช่วยบอกในสนามให้ครับบางครั้งผู้ตัดสินเนี่ย มีสมาธิกับเกมการแข่งขันอยู่ครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ยินครับเพราะฉะนั้น ส่งสัญญาณขึ้นมาบนสแตนก็ได้ครับ การเปลี่ยนตัวทุกๆครั้งต้องแจ้งผู้ตัดสินก่อนครับจะเดินไปเปลี่ยนโดยพลการไม่ได้ครับ ถ้าเกิดไปเปลี่ยนโดยพลการอาจจะโดนใบเหลืองครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านข้างสนามครับ จะเป็นรัชดาภิเษกสิบสี่แล้วตอนนี้เปลี่ยนตัวแล้วครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ โอ้แล้วเปิดทิ้งเลยครับลูกนี้เต้ยกระดกกลับมาตรงกลางยังเป็นเต้นครับเก็บได้ ไหลออกมาเพชร ขวาสุดมีเพื่อนประคองอยู่ไม่ต้องม้วนหลอกหนึ่งทีแล้วไหลออกมา ดูครับยืน อยู่ทางขวาแล้วจะจ่ายยัดเข้ามาไม่ถึงครับรัชดาภิเษกสิบสี่ เพชร โอ้ เนี่ยต้องลงมาเชื่อมเกมครับโออยู่ในแดนหน้าขึ้นไปสูงยังไม่ได้บอลครับ แม็กหลบเข้าในไม่ผ่านแล้วจะสวนกลับมาจังหวะสอง รัชดาภิเษกออกมาทางขวา โอ้โหดูครับแล้วจังหวะนี้เปิดคอสเข้ามาโอ้โหไม่ถึงอีกครับ เนี่ยจังหวะแบบนี้ต้องพยายามเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูให้ได้ครับ โอ้เราให้สัญญาณเปลี่ยนตัวสำหรับเต็งบ๊วยใครจะเข้าใครจะออกครับ โอ้จะเปลี่ยนแล้วตอนนี้เต็งบ๊วยครับ โอ้เป็นเติ้ลครับถอดออกมาครับ โอ้ตู่ดูครับลุยขึ้นหน้ามาหลงมาสองคนไม่มีเพื่อนเข้ามารับบอลไหลมาซ้ายสุดยิงลูกนี้เอาแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลงมาเป็นสัมผัสบอลแรกแล้วได้ประตูเลยครับจังหวะนี้เต็งบ๊วยครับเมื่อสักครู่เนี่ยเปลี่ยนตัวกับเติ้ลลงมาใหม่ครับโอ้โห จะถอดใครออกให้สัญญาณเลยครับ คนที่ลงมาจะเป็นบูครับ จะลงมาแทนแม็กครับ แม็กร่างกายเหมือนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะวันนี้ ย้อนกลับมาโอ้ให้ไม่ดีจังหวะที่สามคนครับไหลมาทางซ้ายแล้วโอ้โหจะหลบผู้สาวประตูลูกนี้ก็ไม่ได้ครับโอ ตู่ ไหลทะลุช่องมาแม่บูจับบอลลูกนี้ไม่ดีครับ แล้วพยายามจะไปแย่งกลับมา เพชรเบิ้ลกลับมาทางขวาโอเก็บบอลได้แล้วเนี่ยครับ หลบสวยแล้วยิงลูกนี้แม่ต้องปัดทิ้งออกหลังครับ โอ้บอลออกข้างด้วยจังหวะนี้ไม่ออกหลังครับเล่น ขนานเส้นมาออกข้างครับไปลูกทุ่มเท่านั้นครับจังหวะนี้เต็งบ๊วย ตู่ โอยังเคาะกันอยู่มุมแคบครับ เตะฉลับแล้วได้เป็นลูกเตะมุมครับ จะไปเปิดเองเลยครับโอเล่นสั้นย้อนออกมาเพชรแตกหนึ่งทีแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า เดี๋ยวรอลูกตายนิดหนึ่งครับ แล้วดูว่าจังหวะนี้ ชิปมาแล้วไขว้ไม่โดนครับโอ้โหดูครับเติมขึ้นมา จังหวะแบบเมื่อสักครู่เนี่ยถ้าเกิดไขว้โดนขึ้นมามีโอกาสได้ประตูสูงเลยครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวตอนนี้ใครจะออกหรือใครจะเข้าครับ เอาไม่เปลี่ยนแล้วนะ ยังเป็นบอลของเต็งบ๊วยครับตอนนี้นำเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับเวลาเหลือแปดนาทีเศษๆครับสำหรับช่วงเวลาหลังโอ้พอสั้นๆครับ โอ้โหให้มาลูกนี้เสียบอลให้กับรัชดาภิเษกสิบสี่ เพชรจ่ายแม่เพชรครับยังไปช่วยแย่งแล้วโอ้โหรัชดาภิเษกสิบสี่ยังเก็บได้ครับน้อง ยิงลูกนี้ติดบล็อกแล้วจังหวะสองต้องเคลียร์ทิ้งออกข้างครับโอ้โหโดนกดดันเหมือนกันครับ ยังเป็นลูกทุ่มของรัชดาภิเษกสิบสี่ครับน้องจับบอลลูกนี้ตามไปเล่นต่อพยายามจะจ่ายทะลุช่องก็ไม่ผ่านครับโอ้แล้วเบิ้ลบอลออกมาทางซ้ายสวยแต่ว่าจ่ายมาไม่ดีครับ โอ้โหแทงแล้วลูกนี้โอวิ่งหน้าตั้งเลยครับ โอ้จังหวะสุดท้ายวิ่งไม่ทันครับ ย้อนกลับมา น้องแล้วจ่ายมา โอ้โหจังหวะนี้ไปตามน้ำนิดนึงครับ โอ้โหกรรมการว่าอย่างไงครับ โอ้ต้องระวังครับเข้าสนามเอาน้ำไปให้ได้ครับเต็งบ๊วย โอ้จังหวะเมื่อสักครู่เลยนะไปต้องระวังครับ บางครั้งอาจจะโดนใบเหลืองนะจังหวะแบบนี้ต้องระวังครับ แต่เดี๋ยวต้องดูผู้เล่นที่บาดเจ็บก่อนครับ มัดมัดมัด ไอ้ ทีม The Dark Area นี่เขาเขียนชื่อให้ใหม่ยังอ่ะพี่เบอร์ใหม่อ่ะ เหมือนเขายังไม่เขียนนะเบอร์ใหม่อ่ะที่ตัวชุดใหม่เขาอ่ะ เสื้อเหลืองเนี่ยพี่เหรอ สำหรับ The Dark Area ยังไงขึ้นมาเขียนรายชื่อ แล้วก็เบอร์ผู้เล่นใหม่ให้นิดนึงครับ The Dark Area เพชรไหลขึ้นมาซ้ายสุด จังหวะนี้ล็อกกลับหลังมา ออกบอลมาโอ หลบเข้าขวาแล้วโอ้โหอยากจะยิงหักข้อมาก็ยังไม่ตรงต่อมากวันนี้เล่น โอ้หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยไม่กลัวผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามก็จริงนะแต่ว่า อยู่ที่จังหวะสุดท้ายเหมือนกันครับเต็งบ๊วย วันนี้ จบกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอ้โหน้องแม่จังหวะนี้จะลุยมาทางขวาก็เสียบอลออกข้างครับ ยังเป็นลูกทุ่มครับ เต็งบ๊วย โอ้ทุ่มยัดมาเตยลูกนี้พลิกหลบแล้วโอ้โหหลบสองคนครับจังหวะนี้ดูครับ จะหลบสามไม่ได้ครับแม่แล้วจังหวะสุดท้ายโดนสวนกลับครับ เอ้าแล้วเต้ยยิงลูกนี้โอ้โหยังล้มตัวบล็อกไปได้เอ้าแล้วจังหวะสองโล่งๆโอ้ โอ้โหนี่ทักษะล้วนๆเลยครับจับด้วยขวาคืนหลบแล้วแปด้วยซ้ายครับ โอ้โหเป็นประตูที่สามแล้วโอ้โหต้องได้แล้วจังหวะแบบนี้บอลมาเข้าทางหน้าปากประตูหนึ่งต่อหนึ่งกับผู้รักษาประตูครับหลบแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับ น่าตอนนี้รัชดาภิเษกสิบสี่ดูเหมือนจะเปลี่ยนตัวผู้เล่นครบแล้วหรือเปล่าน่าจะครบแล้วสำหรับในครึ่งเวลาหลังครับ เหลืออีกสี่นาทีเศษๆครับตามหลังเต็งบ๊วยอยู่ศูนย์ประตูต่อสามครับ ตู่ดูว่าเลี้ยงล็อกหลบมาสองคนแล้วขวางสนามมาทางขวาเพชร ดูว่าเลี้ยงล็อก เส้นมาแล้วก็ยัดมาตู่ ยังเล่นกันสองคนในแดนตัวเองครับเต็งบ๊วยเนี่ยตอนนี้หันมาเน้นการครองบอลมากกว่าเดิมแล้ว ให้มาตู่ โอ้แล้วเตยลูกนี้ดูครับแต่งด้วยขวายิงลูกนี้ก็เบาไปนิดหนึ่งครับ โอ้โหมาก็เข้าทางเต็งบ๊วยแล้วจับลูกนี้ไม่ดีครับจังหวะสองก็ลึกถึงผู้สาวตู่ครับ ทุ่มบอลโด่งมาโหม่งจังหวะสองยังเป็นของเต็งบ๊วยครับเพชร ตามไปเก็บบอลแล้วก็ยังเก็บกลับมาได้ครับเต็งบ๊วย โอ้ดูว่าเพชรล็อกมาสามคน คายบอลออกมาทางขวาตู่ บูแม่บูเนี่ยได้บอลค่อนข้างน้อยเปลี่ยนลงมา สับแล้วตัดสินใจยิงลูกนี้ก็ไม่ตรงขอบแล้วแม่ แม่บูเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ความขยันครับจังหวะไล่บอลเนี่ยหายห่วงครับ ไปทิ้งขึ้นหน้ามา เก็บบอลได้ตรงกลางแล้วพักอกลงบู เต็งบ๊วยโอ้โหตรงกลางทะลุมาหลายสายสุดจังหวะนี้ โอ้โหอยากจะยิงยัดเสาแรกก็ไม่ผ่านครับ ปาดโดดขึ้นมาก็ไม่ตรงเพื่อนอีกครับ ยังเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากฝั่งประตูครับเหลืออีกสองนาทีเศษๆเท่านั้นครับสำหรับเวลาในครึ่งหลังครับ บู แตะเข้าในแล้วดูว่าจะช้าไม่ได้เหมือนกันครับทิ้งอ้าวแล้วโอ้โหจังหวะนี้ เห็นผู้รักษาประตูออกมาเยอะนิดนึงเนี่ยลองส่องไกลเลยครับแม่จะยิงเหมือนชิปหลุดชิปครับ โอ้บอลไปตกหลังคานเท่านั้นครับ เอ้าแล้วจังหวะที่เสียบอลบูไหลกลับมาเพชร คายบอลออกมาทางซ้ายก็ยังไม่มีใครแต่ว่าจังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มครับเต็งบ๊วย เพชร เต้ยดูครับ ลงมาเล่นต่ำเลยครับแล้วหลอกสวยครับ เต้ย โอ้โหยัดมาทางขวาแล้วจังหวะสุดท้ายยังจิ้มทิ้งออกข้างไปได้ครับ คนสุดท้ายครับหมดโควต้าแล้วตอนนี้ โหม่งลูกนี้ก็ไม่ตรงต่ออีกครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับรัชดาภิเษกสิบสี่เปิดทิ้งขึ้นหน้ามาก็ไม่มีใครครับ เอาแล้วจ่ายบอลไม่ดีบูลูกนี้ไหลมาแล้วบอยยิงก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะสุดท้าย บู ย้อนกลับมาเต้ยแปรลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหนี่แม่ จังหวะว่าจะคู่ตัดบอลได้เกิดจะได้ประตูเหมือนกันครับเต็งบ๊วยไปตัดบอลได้หน้าปากประตูของรัชดาภิเษกสิบสี่ครับ โอ้ โหไหลออกมาทางขวาดูครับเติมขึ้นหน้ามาแล้วโอ้โหยังจะเปิดมาเสาสองก็ไม่ตรงเพื่อนครับ สามสองสามคนครับ ยัดมาโอ้โหบูเอาแล้วจังหวะสุดท้ายครับเป็นบอยครับ โอ้โหแม่มา ลูกนี้ เพื่อนไหลถวายผ่านมาให้เลยบูจังหวะแรกเนี่ยไขว้ไม่โดนก่อนครับแล้วกลายเป็นดีแล้วแม่ยืนอยู่เสาสองโล่งๆเลย ยิงเต็มๆครับ สิบสี่แล้วตอนนี้ โอ้ยแล้วมีผู้เล่นบาดเจ็บครับสำหรับรัชดาภิเษกสิบสี่ เคาะมาเตะทิ้งเลยครับเต็งบ๊วย โอ้ยแล้วดูจังหวะนี้แม่ไปล็อกหลบ จังหวะสองยังเป็นรัชดาภิเษกสิบสี่ครับจับบอลจังหวะนี้อ้าวแล้วมาเข้าทาง แต่งด้วยขวาอู้ยังจะเปิดเปลี่ยนแกนมาก็ไม่แม่นนี่ครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งเต็งบ๊วยแล้วก็รัชดาภิเษกสิบสี่ครับ โอ้โหเกมจบลงไปเนี่ยเป็นทางด้านเต็งบ๊วยครับเอาชนะไปได้เกมหนึ่งครับ โอ้โหค่อยหายใจหายคอโล่งหน่อยตอนนี้ โอ้ต้องบอกว่ารัชดาภิเษกสิบสี่โดยเฉพาะครึ่งเวลาแรกครับ มีโอกาสหลายต่อหลายครั้งครับหลุดเดี่ยวไว้หลายต่อหลายครั้งทำไม่ได้ครับแล้วสุดท้ายกลับมาพ่ายให้กับทางด้านเต็งบ๊วยไปครับ โอ้สองเกมหลังสุดอย่างที่บอกว่าเขา